ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว แล้วก็มีจำกัดด้วยกาลเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของมหากาลทาน คือกฐินสามัคคี
ก็เคยเป็นประธานกฐินเองครั้งหนึ่ง อันนั้นก็รู้สึกว่าจำคำคุณยายมาว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ให้ได้เป็นประธานกฐิน พอปีนี้เป็นพิเศษก็คือเพื่อนที่มาเป็นประธาน เราก็เลยเออมีความแบบดีใจลึกๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงใกล้ๆวันงานก็เริ่มรู้สึกแบบต้องให้ทุกคนที่มางานอะได้อยู่ในบรรยากาศของความแบบปิติแล้วก็ปลื้มกับการได้เป็นประธานเนาะ
จริงๆแล้วอ่ะตั้งใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าเข้าวัดพระธรรมกายแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเราต้องเป็นประธานให้ได้ เพราะที่ผ่านมานะคะ เราจะเป็นประธานรองประธานกองมาตลอด มันก็ มีเป้าหมายในใจอะค่ะ วันนี้ก็ทำสำเร็จนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่ๆด้วยนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันนะคะสาธุค่ะ
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
พวกเรานั้นพร้อมแล้ว เริ่มทำความดี พวกเรามีหน้าที่ฟื้นฟูศีลธรรมกายใจเราพร้อมแล้วทุกกิจกรรม เราบอกและตอกย้ำเรื่องทำความดี เหน็ดเหนื่อยบ้างไหมนะเหล่าวีสตาร์ทุ่มเทกันนักหนาก็ว่ากันไป เหน็ดเหนื่อยกันไหมนะขอเป็นแรงใจ ฝากโลกใบนี้ไว้กับวีสตาร์
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกบาททุกสตังค์ จตุปัจจัยไทยธรรมของญาติโยมมีความสำคัญมากที่สุดเพราะว่า หลวงพี่ได้ ปัจจัยญาติโยม ตรงเนี้ยหลวงพี่มาพัฒนาวัด ที่ผ่านมาสี่ปีญาติโยมก็เห็นว่าแต่ละท่านเนี่ย ช่วยกันพัฒนาวัดช่วยกันซ่อมแซมบำรุงวัดจตุปัจจัยไทยธรรมค่อนข้างที่จะต้องใช้ในการพัฒนาวัดนี้มากเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้อง มีจตุปัจจัยไทยธรรมตรงนี้เอาไว้พัฒนาวัดและบำรุงวัดต่อไปเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาและวัดพระธรรมกายนอร์เวย์ สืบต่อไป
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจ เหลือเกินสองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ดวงตาสครานงามกว่า
ขออัญเชิญปวงเทพยดา ทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ อัน
ประกอบด้วยท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราช จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จงพลันมาประชุมพร้อมกัน เพื่ออนุโมทนาในมหากุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินในการบัดนี้เทอญ
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสัง
กะฐินะจีวะระทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสัง
กฐินะจีวะระทุสัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสถานงามกว่าดวงดาว แสนว่าเร็วไว จะตัดสินใจให้ไวกว่านั้น
ไม่มัวทำใจ จะ ทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน มหาเศรษฐีคู่บุญ
มหาเศรษฐีคู่บุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ
นี่แหละคือฉัน มหาเศรษฐ
มหาเศรษฐ
ี
ี
คู่บุญ
ไม่มัวทำใจ
ไม่มัวทำใจ
จะทำเร็วพลัน
จะทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน
มหาเศรษฐีคู่บุญ
เราอ่ะก็รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยสร้างวัดพระธรรมกายกับคุณยายของเราอ่ะคุณยายอาจารย์ใช่ไหมคะเพื่อปณิธานของหลวงปู่ของเราหลวงปู่สดจันทสโรใช่ไหมคะท่านอยากให้วิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลกแล้วเนี่ยเราอยู่นอร์เวย์เรายังได้เป็นประธานกฐินนะคิดดูเรามีบุญแค่ไหน <laughs> ปลื้มจริงๆปลื้มแล้วปลื้มอีก
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะไม่ว่าถ้าเราไม่มีปัจจัยเราก็เอากำลังมาช่วยกันนะคะเรา
เล็กๆน้อยๆได้หมด
ค่ะทำตามกำลังของเรานะคะมันอยู่ที่ใจนะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะขอแค่น้ำใจใสๆมาร่วมบุญกันนะคะ
ได้หมด
ไม่ว่าจะปีนี้หรือปีหน้านะโดยเฉพาะปีนี้ก็ต้องบอกบอกว่าต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกัลยาณมิตรสุจิตราเทเลเซนพร้อมครอบครัวกัลยาณมิตรสุภานันท์ชมศักดิ์พร้อมครอบครัวกัลยาณมิตรจันทนากรีดเน็ตพร้อมครอบครัวที่ได้เป็นประธานกฐินในปีนี้และท่านประธานรองทั้งสิบ เจ็ด สิบแปดคณะพร้อมด้วยท่านประธานกองหกคณะมาณโอกาสนี้ที่ได้ทุ่มเทเสียสละเวลาได้เสียสละจตุปัจจัยไทยธรรมได้มาร่วมกันทอดกฐินในปีนี้ทำให้พระศาสนาวิชาธรรมกายได้เจริญงอกงามในประเทศนอร์เวย์สืบไปก็ขออนุโมทนาบุญขอเจริญพรมาณโอกาสนี้มาอย่างทุกๆท่านก็ขอเจริญพร